ดวนนี้ครับ วิธีที่คุณคุณต้องการให้แฟนกลับมาใช่ไหมนะครับครูรู้ครับดูหลายคนตรงนี้ครับนะ <laughs> คุณต้องการให้แฟนกลับมา คุณต้องการให้เขารักคุณนะคุยแล้วทักไปสามวันแล้วไม่เห็นตอบเลยครับบางทีก็ดองแชทไว้ด้วยนะนะอ่านแล้วก็ไม่ตอบตอบแล้วก็สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสมานะครับนะร่วมทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้ทอดผ้าป่าทอดกฐินโอ้ยส่งมาครับแต่ไม่คุยครับ บางทีส่งเพลงมาครับนะส่งเพลงไม่รู้มันก็ส่งมั่วไปหมดนะครับนะ เพราะอะไรครับคุณปลดล็อกความอยากสิบเจ็ดประการไม่ได้ของสมองมนุษย์ นะถ้าต้องการดึงแฟนเก่าอันนี้อยู่ในสั่งจิตแฟนเก่า นะครับ ความอยาก แต่สำหรับคนที่ยังมีการคุยกันอยู่อ่ะแต่อยู่ด้วยกันแต่ละวันเริ่มไม่โอเคแล้ว คุณก็ลังเลแล้วไม่รู้จะฝากชีวิตกับมันไว้ได้หรือเปล่านะครับนอนหายใจรดต้นคอยังไม่มีอะไรนะครับยังเฉยๆกันมากเลยครับเพราะอะไรครับ ความอยากมันไม่เกิดขึ้นการเชื่อมต่อมันไม่เกิดขึ้นแล้วครับหลังจากนี้จะคุยดีก็คุยกันยากครับจะร่วมกันสร้างชีวิตก็ไม่มั่นใจแล้วครับ แล้วเราก็แก่แล้วครับเราก็เริ่มมีอายุแล้วเราก็ไม่อยากจะมีใหม่แล้วมีลูกมีเต้ามีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเต็มไปหมดครับนะจะเลิกก็อายชาวบ้งชาวบ้าน เพราะอะไรครับ เพราะคุณปลดล็อกความอยากสิบเจ็ดประการไม่ได้ครับ สมองของคนเรานี่คุณต้องจำไว้นะมันมีแต่ความอยาก ความอยากความอยากอยากมีอยากเป็นอยากได้สมองของคนเรานี่มีแต่ความอยาก นะครับ สมองคนเรามีแต่ความอยากครับคุณต้องจำคำนี้นะมีแต่ความอยากมันมีแต่ความอยาก ถ้าคุณไปกระตุ้นความอยากเหล่านี้ไม่ได้ทุกอย่างต้องจบความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องเอาเหตุผลมาคุยกันครับ นะครับ บางคนคุณก็รู้นะครับว่าเขาทำร้ายคุณขนาดไหนเขาพูดใส่คุณแย่ๆขนาดไหนนะครับ เขาทำกับคุณไม่ดีขนาดไหนคุณให้อภัยให้หมดเลยขออย่างเดียวให้กลับมา ถามว่าเรื่องนี้เป็นความอยากด้วยหรือไม่เป็นความอยากด้วยครับ นะครับเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เป็นคู่อยากมีเขามาอยู่ด้วยอยากอบอุ่นอยากให้เขาดูแลอยากให้เขาใส่ใจเขาเป็นคนดีอยากมีคนดีๆอยู่ใกล้ๆไอ้ตอนที่อยู่ใกล้ๆคือตบกันนะแต่ว่าไอ้ตอนนี้คือฟุ้งซ่านนึงอยากครับอยากให้เขากลับมาอยู่อ้าวพอเขากลับมาอยู่ไม่อยากได้อาจารย์อยากให้เขาออกไปนะครูก็ปวดหัวแล้วกัน <laughs> ว่าคุณจะเอายังไงกันแน่นะครับเพราะงั้นเนี่ยครูสรุปได้เลยครับ เรื่องของความรักมันคือเรื่องความอยาก ไม่ต้องมาโลกสวยครูคมครับไอ้โลกไอ้ความรักนี่มันคือ การ รักแบบไม่มีเหตุผลนะครับอะไรกันรักไม่มีเหตุผล รักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณหรือว่า พยายามอธิบายความรักใน เป็นเรื่องของหัวใจพวกนี้ครับ ไม่ต้องคุยครับ สุดท้ายแล้วรัก เท่ากับความอยากครับถ้าคุณปลดล็อกความอยากสิบเจ็ดประการในหัวสมองของเขาไม่ได้ ความสัมพันธ์มันมันไม่ราบรื่นครับ นะครับ แค่แม่